เดินมาได้เลย ถ้าบางวันเนี่ย ผมมีเวลามาไว
Work from home ที่บ้านครึ่งเช้า แล้วก็ช่วงบ่ายก็ จะต้องเข้าสำนักงานครับ นี่ก็เป็น ชุด ที่จะเข้าสำนักงาน นะครับ มี กระเป๋า สูท ที่ยัง ไม่ต้องใส่ เพราะว่าถ้าใส่เดินตอนนี้ น่าจะตัวเปียกชุ่ม นะครับ vlog วันนี้ก็เป็น vlog work day แล้วกันนะครับ ทำงานเนาะ เรามาดูว่าวันนี้เราจะเจออะไรกันบ้าง ขึ้นมาถึงบน BTS แล้วบนสถานีแล้ว วันนี้ก็คงจะจับก้าวเดิน ให้ได้ 12,509 เหมือนเดิม mission สำหรับวันที่ 17 กรกฎาคมรถมาพอดี จะต้อง ขึ้นรถไปสำนักงานแล้วเพื่อน เพิ่งเดินขึ้นมา อาจจะหอบเล็กน้อย ตอนนี้เวลา 16:25 น.นะครับ ก็มาถึงช่วงสุดท้ายของ เวลาทำงานแล้วนะครับ ก็อยู่กับตัวแทนนะครับ ตลอดช่วงบ่ายนี้นะครับ งานก็จะเป็นเกี่ยวกับฝึกอบรมเนาะนะครับ ในช่วงสุดท้ายก็เก้าอี้ก็จะ ประมาณนี้นะครับ คน 50 ท่านนะครับ อยู่ในห้องฝึกอบรมนะครับ ประมาณนี้ นะครับ ตั้งแต่ช่วงบ่ายมานะครับ จนถึงเนี่ย 4:30 เนี่ย ก้าวก็เดินไปแล้ว 3,901 ก้าว เป้าหมายก็คืออยากจะได้ 12,509 เหมือนเดิม นะครับ ยัง keep mission เดิม ไม่รู้ว่าจะได้ ก็กำลังเดินกลับบ้านนะครับ กับ BTS เวลาเลิกงานแล้วหิวข้าวอ่ะ หิวข้าวคิดว่าจะไปกิน ข้าวขาหมู จะไปกินข้าวขาหมู เพื่อ เอาแรงไว้ ไปเดินไปวิ่ง เพื่อที่จะเก็บก้าวเดินให้ได้ 12,509 ยังวันนี้ยังไม่ไปถึงไหนเลย เพิ่ง 3,000 เพิ่ง 3,000 กว่าเอง นะครับ พี่ว่าวันนี้ก็คงน่าจะได้แหละ ถ้าไม่ฝนไม่ตกไม่ผิดพลาดอะไร นะครับวันนี้ก็จะเป็นบรรยากาศระหว่าง เดินกลับบ้านบน BTS สายสีม่วงนะครับ สถานีสุรศักดิ์นั่นเอง ให้ดูข้างล่าง การจราจรค่อนข้างแบบหนาแน่น เป็นปกติของเวลาเลิกงาน มาหาข้าวกิน ในนี้จะมี ร้านข้าวขาหมูที่กินบ่อยๆ ออกมาทำภารกิจเก็บก้าวเดินครับเพื่อนพร้อมกับความเสี่ยง เสี่ยงอะไรเสี่ยงที่ฝนจะตก แต่เราป้องกันความเสี่ยงไว้แล้ว นะครับ ด้วย ร่มนะครับ เราพกร่มมาด้วยนะครับ เพราะว่าเราอยากจะเก็บก้าวเดินอ่ะ ให้ได้ 12,509 เมื่อกี้เนี่ยฝนเพิ่งตกไป ตอนแรกคิดว่าจะถอดใจแล้ว คิดว่ามันไม่ได้แล้ว เพราะว่าฝนตกแต่มันหยุดด้วยเพื่อนๆ ฝนมันหยุด งั้นเราก็ เดินบนริมถนนนี่แหละ ไม่เคยเดินเลยนะ เมื่อวานถามป้าเห็นสังเกตเห็นรองเท้าป้า นะครับ เป็นรองเท้าวิ่งเดินแล้วป้าก็ยืดเหยียดอยู่แถวๆเนี้ยก็เลยถามว่าป้าปกติป้าเดินยังไง เดินที่ไหนบ้างป้าชี้มาทางนี้ ไอเราก็ลองดู ไม่ชี้อย่างเดียวนะป้าแนะนำด้วยนะว่า น้องมันมาเดินทางนี้ได้เนี่ยป้าเดินริมถนนไปเรื่อยแหละ อ่ะลองดู ตามคำแนะนำของป้านะครับ ป้าแถวนี้แนะนำไม่ ถ้าจะเดินจะวิ่งเก็บก้าวอ้าว ผมไปผิดทางป่ะเนี่ยผมต้องข้ามถนนเปล่า ต้องข้ามถนนว่ะป้า อุ๊ข้ามถนน ป้าไม่ได้ผิดผมผิดเอง ผมเดินผิดฝั่ง ผมเดินผิดฝั่งเอง อ่ะ อันนี้คือเส้นทางที่ผมได้จากการสอบถามคนแปลกหน้านะครับ จริงๆคนไทยเราพร้อมจะตอบช่วยเหลือกันเรื่องเล็กๆน้อยๆอ่ะแค่ถามทางอ่ะ มันทำให้รู้สึกคนไทยมีน้ำใจอ่ะ คนไทยจริงๆแล้วเราเป็นคนใจดีนะ6,184 ก้าว กับท้องฟ้า ที่มีความเสี่ยง ท้องฟ้าที่มีความเสี่ยง เหมาะไปอีกแบบหนึ่งคือมันไม่มีแดด นะครับ ในใจก็นึกฉันมาทำบ้าอะไร ข้างถนนเนี่ย <laughs> แปลกดีเหมือนกัน แต่คิดว่าคงปลอดภัยนะ คิดว่าคงปลอดภัยอยู่ ไปลุยกันสำหรับภารกิจ Mission Possible เอ้ยตรงนี้สวยดีนะ เอาจริงๆนี่สวยดี นี่มีร่มอ่ะ ถือร่มมาป้องกันความเสี่ยง คล้ายๆกับซื้อประกัน ระหว่างทางบรรยากาศก็ประมาณนี้แหละเพื่อนๆเจออะไรน่าสนใจเดี๋ยวถ่ายเก็บไว้ให้ดูแล้วกัน นะครับ ระหว่างนี้เราขอเดินก่อน เดินมาเรื่อยๆ สลับกับวิ่งไปเรื่อยผมเจอคลอง นะครับ เราเจอคลอง บรรยากาศดี บรรยากาศดีเลยแหละ อ๋อมันสามารถ มีที่แบบนี้ด้วย นะครับแต่ก็ต้องระวังนิดนึง ว่ามันจะลื่น นะครับเพราะว่าฝนกำลังตกใหม่ๆนะ กลับกล้องมานะครับ เจอคลอง น่าจะเป็นชื่อคลองภาษีเจริญนี่แหละ นะครับ น่าจะชื่อคลองภาษีเจริญ ผมชอบที่นี่เป็นที่ที่ผม ค้นพบใหม่จากคำแนะนำของป้าที่ผมเจอแถวๆที่พักผม นะครับ ซึ่งตรงเนี้ย จากที่พักเนี่ย ไม่แน่ใจว่ากี่กิโลนะ น่าจะ 4 กิโล 5 กิโลได้ เฮ้ย วันนี้ก็ดีนะครับ ได้เจอสถานที่ใหม่ๆผมสำรวจก่อนว่า มันน่าสนใจยังไงบ้าง ที่นี้ผมจะทำอะไรกับสถานที่แห่งนี้ได้บ้าง นะครับ อยู่มาปีหนึ่งเพิ่งรู้ เพราะว่าอยากทำคอนเทนต์เก็บก้าวนี่แหละ นะ ซึ่ง เมื่อจะเก็บก้าวเดินมันก็ต้องมีสถานที่วิ่งใช่ไหม ที่เดียวที่ผมรู้จักคือ ที่เหมาะๆเลยก็คือสวนลุมพินี แล้วแต่ว่ามันก็ต้องนั่ง BTS ไป 4 5 สถานี 6 สถานี แต่ที่เนี้ยผมสามารถเดินลงมาจากหอแล้วก็ เดินลงมาจากหอพักแล้วก็มาได้เลย นะครับ สามารถเดินมาได้เลย ถ้าบางวันเนี่ย ผมมีเวลามาไวกว่านี้แล้วแสงมันดีๆหน่อยเนี่ยมันจะน่าจะทำให้ฟีลกู๊ดกว่านี้นะ ก็ไปเรื่อยครับ โอเคเมื่อเดินไปได้สักระยะหนึ่ง ผมก็เดินกลับ เราก็เดินกลับหอพักนั่นแหละ ผมมาไกลเหมือนกันนะ5 กิโลอัพได้คิดว่า สมใจอยากเลยเฮ้ยตรงนี้มีจิตรกรรมด้วย มีจิตรกรรมฝาผนังด้วย คลาสสิกนะ เฮ้ยเจ๋งอ่ะ แต่มันไม่ได้รับการดูแลเท่าไหร่ มีอะไรปกคลุมด้วย เดี๋ยวนะ เหมือนตรงนี้จะเป็นประตู เฮ้ย แปลกดี <laughs> มันคงเคยรุ่งเรืองแหละ แล้วก็เสื่อมสลายไป เป็นปรัชญาไปอีกหนึ่ง นะครับ โอ้ เอามือออกไกลๆ นะครับ พาเดินกลับบ้าน ชอบสถานที่แบบนี้มันเงียบดีผมพูดอะไรผมก็ <laughs> มันไม่มีคนพลุกพล่านไงอยากพูดอะไรก็พูดไปได้เลย นะแต่ที่แบบถ้าแบบคนเยอะๆอะไรแบบนี้มันก็พูดไม่ได้มันต้องมาพากอีกทีนึง มันหลายขั้นตอนพอมันหลายขั้นตอนมันทำให้น่าเบื่อ นะครับถ้ามันเสร็จภายในทีเดียวเนี่ย มันก็ work นะ นั่นแหละเป็นความใจร้อน ของคนยุคปัจจุบัน ไม่ชอบอะไรที่มันยืดเยื้อ เนิ่นนาน แต่จริงๆแล้วเนี่ยถ้าเราจะละเลียดกับมันเนี่ย มันก็ได้เหมือนกันเฮ้ย ตรงเนี้ยเห็นไหมดอกไม้ ดอกไม้สองสีนะ เอ้ยดอกไม้สองสี โคตรเจ๋งอ่ะ ดอกไม้สองสีอยู่ตรงนี้ได้ไง โคตรเจ๋งอ่ะ กาย <laughs> ปวดแขนนะจริงๆ ปวดแขนเดี๋ยวนะ วาง มือถือไว้ตรงนี้ แป๊บหนึ่ง เอ้ยยืดเหยียด ยืดเหยียดโอ้ยเสียงมากนะเนี่ย <laughs> รู้ไหมผมวางไง รู้ไหมเราวางไงวางอย่างนี้ ชีวิตโคตรเสี่ยง โคตรซิ่ง ชีวิตอะ ไปกันต่อ กี่ก้าวแล้วเนี่ย เดี๋ยวนะ กลับมาดูก้าวก่อนว่ากี่ก้าวแล้ว เอ๊ะยังไงเนี่ย งงกับนาฬิกา ระยะทาง โอ้ยผมแค่คิดไปเองมันแค่3 กิโลเมตร มันไม่ได้ไกล ไม่ได้ต้องถึง5 กิโล มันแค่3 กิโลเมตรเองโถ่เอ้ย เดี๋ยว ขี้เกียจตัดต่อ 9,699 9 9,699 ก้าวเดิน ก็คงได้แหละวันเนี้ย 12,509 เนี่ย ขากลับเนี่ย ถ้าไม่ได้ยังไงวนๆแถวหอเอา ก็มืดค่ำแล้ว มืดค่ำ ดึกดื่น ออกมาเดิน ดุ่มเดินเดียวดาย เหน็บหนาวว้าเหว ทุกหนักทับถมหนักจนน้ำตาล้นปลี มองหาเพื่อนคืนนี้ไม่มีสักคน เป็นเนื้อเพลงของ อาจารย์ไข่มาริฮวนน่า เนื้อเพลงของอาจารย์ไข่มาริฮวนน่า ผมต้องข้ามถนนนะ ท่าน เฮ้ย อาศัยจังหวะนี้แหละข้ามไปเลย <laughs> ข้ามได้แล้ว สบายใจแล้วชิดๆหน่อยเดี๋ยวรถเอาไปแดก ชิดๆหน่อยเดี๋ยวรถเอาไปแดก ก็ประมาณนี้เดี๋ยวพอไปถึงใกล้ๆหอดูอีกทีนึง มาคุยกันอีกทีนึงว่าถึงตรงไหนแล้ว ก้าวเดินของผมมาถึง ใกล้ๆหมื่นหรือยัง โอเค ไม่ได้กลับทางเดิมนะ ไม่ได้กลับทางเดิม จับ GPS กลับ เดินนึงหลง เดินมาไกลแล้วมัน ลืมสายตาไม่ดีด้วย และสิ่งที่พบคือ ผมเดินผ่านวัดตรงนี้นะครับ เดี๋ยวนะเช็ดกล้องก่อนนะ วัดนาคปลก อยู่แถววัดนาคปลกนะครับ เมื่อกี้ ว่าจะกดแคปดันไปกดปิดคลิปปิดวิดีโอ วัดแถวนี้คือวัดหลวงวัดแถวเนี้ยมีวัดหลวงพ่อสด หรือวัดปากน้ำภาษีเจริญแล้วก็วัดนาคปลกตรงนี้แหละ ครับ โอ้ย ผมพบว่าผมเดินบนพรม เดินบนพรมหญ้าปลอม นี่ เดินในวัดนะ นี่ ชื่อขององค์ท่านมุจลินนาคราชนะครับ มาขอพรได้นะ มาขอพรได้ นะครับวัดนาคปรกเนาะ เป็นสิริมงคลนะครับ เป็นสิริมงคลอุ้ยดูนี่ดิ ดูอ่ะ นอกจากได้เดินแล้วผมพามาท่องเที่ยวด้วย มีพระแม่ธรณีด้วยข้างล่างพระแม่ธรณีบีบมวยผม ครับ โอเค ก็ เชิญชวนมาถ้าใครอยู่แถวนี้ ปวดแขนอะ วิหารหลวงพ่อโตก็มี นะครับ ผมกลับตาม GPS นะ กลับตาม GPS ไม่ได้กลับข้างถนนเหมือนเดิม ก็ประมาณนี้ นะครับ กลางคืน คนในวัดจะสงสัยไหมว่าไอ้นี่มันเข้ามาทำอะไร เป็นทางผ่านนะ GPS แนะนำมาว่า เดินผ่านตรงนี้ได้มันจะกลับไปที่พักได้ นะครับไม่ใช่คนพื้นที่อ่ะก็ประมาณนี้แหละ นะโชคดีหน่อยที่เป็นผู้ชายผู้หญิงก็คงทำแบบเราไม่ได้มันอันตราย นะครับ กลับมาถึงหอพักแล้วครับ Mission Complete 10,000 เดี๋ยวกลับกล้องให้ดูแล้วกันดูแบบนี้มันคงไม่เห็น 13,900 นะครับ 13,070 กว่าก้าวเดิน ก็ ถือว่าเป็นงาน complete เรียบร้อยนะครับ แล้วก็มีสิ่งเซอร์ไพรส์สิ่งหนึ่ง เจอ เจ้าอันนี้อยู่ริมฟุตบาทข้างถนน นะครับ ดินหายเกลี้ยง เหลือแค่ ตัว ต้นไม้ข้างในเล็กๆก็เลย เก็บมา ปฐมพยาบาล ก็สำเร็จไปตามเป้าหมายนะครับ คิดว่า ตอนแรกคิดว่าน่าจะไม่ได้ เดินไม่ได้วิ่งแล้วเพราะว่าฝนมันตก ตอน 5:30 คิดว่ามันจะตกยาวแต่มันหยุดก็เลยโอเค นะครับ ฟ้าฝนเป็นใจ ก็ออกไปลุยกันอย่างที่เห็นขอบคุณเพื่อนทุกคนที่ดูมาถึงตรงนี้นะครับ ก็คอมเมนต์มาทักทายกันได้นะครับ ฝากคอมเมนต์ฝากถ้าชอบคอนเทนต์ก็กดไลค์กดติดตามได้นะครับ ไว้เจอกันใหม่วิดีโอถัดไปขอบคุณและสวัสดีครับ